มันตอดเลยดึกดึก โอ้ได้แล้วใช่ไหม แต่มันตอดดึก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 เลย อืม อืมอืม <laughs> ปลาอะไร ปลาตัวเมื่อกี้แน่เลย อุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ ใช่ไหมใช่ไหม อือโหคนนี้เก่งเว้ยได้อีกแล้วอ่ะ ไง เท่อะตัวนี้ตัวใหญ่ อุ้ยตัวใหญ่อ่ะ ปูมแล้วเอาไปขายใครได้มั่ง เฮ้ยแต่ปลานี่เนื้อมันอร่อยอยู่แล้ว ต้มหวานต้มเค็ม อืมอร่อยไหมตะเกียบอยู่ไหนปด เข้าคอเลยอ่ะตัวนี้ ชุ่มฉ่ำมาก อืม ได้ไหมโอ้เลือด เข้าคอ
ไปต่อครับ เดี๋ยวหมด
โอ้โหนี่ครับนี่ครับอืมลากมาครับ จัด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 โอ้โหนี่ครับ โหเก่งเว้ยคนนี้ตกได้เอาได้เอาเลย อ๋อบาย
ปะปะปะ
สุดยอด
มาดิ
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย
ระวังนะอันนี้อันนี้คือเบ็ดตาเอาออกมา
อืม ใช่
เฮ้ยมันดูเบ็ดมึงดิ
เฮ้ยเดี๋ยวล่นน้ำเดี๋ยวล่นน้ำจับจับดีๆ โอ้อยู่ดีๆก็ได้ครับนี่โอ้โหเก่งมาก กี่อันเนี่ยสองอันเลยสองเบ็ดเลยเหรอโอ้โห ปลดเป็นเปล่า
ก็ตาย
ปลดเป็นเปล่าไม่เป็นเอาวางไว้ เอาปลดได้ไหม <laughs> เอาเปิดเปิดตะกร้าให้อาจารย์หน่อย นี่นะคะ ปลา
ต้องเดี๋ยวปอกนะขอขอตัวเดียวขอตัวเดียว
เฮ้ยมัน มันต้องกระตุกด้วยใช่ไหม แล้วข้างฝั่งนี้ไม่มีเหรอ ตาวตอดไหม
ไปไปกี่ตัวแล้วจ๊ะ
ได้เยอะอยู่ค่ะ
ไหน
นี่ในตะกร้า
โอ้ยตัวแล้ว
อืมตัว
ไม่ร้อนเหรอ
ได้ไหมปลาโอ้โหโอ้โหปลาอะไร ปลาหัวลีไว้เอ้ยไม่ใช่ไว้ปลาอะไรปลา
น่า
ฮะ
จะเก็บ
ไหนดูดิ ไหนไหนไหนโอ้ไม่นิ่งเลย ได้ไหม โซ่ตัวใสกระดิ้วเลย อ่ะปลด
แต่มันกินไม่ได้
ปลดปลดปลดได้เปล่าปลดเป็นเปล่า อืมอันนี้จับแป๊บนึงเอาวางนี่ก่อน
เฮ้ย
ปล่อยมันไปปะเนี่ยอ่า เอาครับใครจะได้เป็นลายต่อไปนะครับ ใครจะได้เป็นลายต่อไปนี่กำลังถ่ายทำลง YouTube นะ ตอดแม่ภูมิลงไปขนาดนั้น ตอดเหรอตาวตอดเหรอ อ๋อปลด อืมสุดยอดเลยตัวใหญ่เหมือนกันเนาะอ้วนดี
นี่นี่เป็นไง
โหได้ทีแล้วเอาไปขายได้ปะ แล้วนี่ตกไปกินหรือตกไปขายอ่ะ
ต้องถามผมมันจะว่าน้ำไม่ไปเลย
อืม มันกินเข้าปากแล้วไม่เข้าคอ อืมได้ตัวใหญ่ตัวเบลอเลยระวังปวดนะ ทีมปวด ไม่เป็นไร เนี่ยเต็มเลยอุ้ยระวัง